ยังไงครับไม้ยังไงเนี่ย
ครับผม
โอ้
และนี่แหละครับก็คือ
เดี๋ยวพามาทำอะไร
อะไรคืนนี้ตรงนี้
พามาดูดอกไม้ครับ
พามาดูดอกไม้เชียว
ใช่ครับ
ยังไงเนี่ย
ที่นี่นะครับเป็นที่ที่ขายดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ
เดี๋ยว
อ๋อมันเป็นแบบ
ใช่พี่
หลายหลายหลายๆร้านมารวมๆกันแล้วแบบ
หลายๆร้านใช่เต็มสองข้าง
อ๋อ
จริงๆซ้ายขวาของถนนมีหมดเลยนะ
ทางเลยครับ
ค่ะ
ตลอดทางเลยประมาณคลอง
15 ประมาณนี้เนาะ
15 จะเป็นแหล่งที่คนเขาเอาดอกไม้มาขายมีหลายชนิดหลายแบบทั้งดอกไม้ทั้งต้นไม้มี
ใช่ครับ
เออ
หมดเลย
อืม
แล้ว
แล้วไงนะที่แกบอกไว้คือ
ไม่คือในเรื่องเราทำเขาไว้เยอะไงวันนี้ก็มีโอกาสมาง้อเขาพามาดูดอกไม้สวย
พาดูดอกไม้สวย
ดูเฉยๆ
เอากลับบ้านไปปลูกด้วย
ๆนี
อ๋อจะซื้อดอกไม้
่
ใช
ง้อเขา
่
แกดูเขาก่อนว่าเขากำลังอินอยู่อะไรอย่างนี้เขาจะรับอะไรของแก
ใช่ครับ
มันจูที่เขาไม่คุยกับเราอยู่เปล่า
เปล่า
เดี๋ยวเขาก็ลืมลองดูสิ
เออ
นี่
เธอบอกว่าฉัน รักเธอ มันคงไม่น้อยเกินไปความสุขที่มีล้นหัวใจมีเธออยู่ แค่อยากให้เรารักกัน เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่าจะเก็บเรื่องราวของสองเราในวันนี้
ต่อจากนี้
ต่อจากนี้ ให้ยาวนาน
ให้ยาวนาน
เรา
นี่
ได้เจอกัน
ความรู้สึกบอกว่าดอกนี้แหละ
ขอบคุณครับ
จากนั้นฉันก็
ครับ ชอบไหม
ชอบครับ
รู้ตัว
นี่เรียกว่าดอกอะไร
ว่าชีวิ
ลิลลี่อันไหนไหนไหน
ตคงต้องมี
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้
เมารถเหรอครับพี่
อายุอานามไม่ใช่น้อยๆเข้าใจหน่อย
ตอนแรกฟังเพลงก็ยังโอเค หลังๆต้องกินแตงกวาดูไปด้วย
โอ๊ย
นี่แกนึกว่าแกอยู่กันสองคนหรือไง
นี่
โอ้ย
หายไปค่อนชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
เผลอหน่อยไม่ได้เลยเผลอทำเป็นเล่นมิวสิกวิดีโอทันที
ครับเป็นเพลงแรกในเรื่องที่แบบคิมหันแต่งให้มุกริน
อืม
เป็นเพลงที่มีความหมายมาก
ครับ
ก็พอกับดอกไม้ดอกเนี้ย
คิมง้อมุกนี้ก็ให้อภัยค่ะจริงๆก็แอบ มีของมาเซอร์ไพรส์คิมเหมือนกัน
จริงอ่ะ
จริง
เฮ้ยมีอะไรอีกอะ
เดี๋ยวพาไป
จริงเหรอ
ต้องเป็นของที่มีคุณค่าแน่เลย
ทนไม่ไหวแล้วว่ะ นี่ขนาดของขวัญชิ้นแรกยังขนาดนี้แต่ชิ้นต่อไปพวกเราอาจจะ
เฮ้ย โอ้
โอ้ยตัวระเบิดอะไรเงี้ยตาระเบิดตาร้อนตาร้อนอิจฉา
คนหรืออึ่งอ่างตัวระเบิด
อิจฉาอิจฉาตาร้อน
อ๋อ จริงเหรอมีจริงเหรอ
จริงค่ะไปกัน
จริงเปล่า
ไป
หาไป
โอ้ย
ตื่น
เซอร์ไพรส์
เอาแบบ
เต้นตื่นเต้นแล้วเนี่ยอยาก
มาเพื่อคิมเลยน
เอาแบบสวีทสวี
รู้ว่าจะให้อะไร
ะ
ทเลยนะเอาแบบสวีทมากๆนะ
เออ
น่ารัก
เอาแบบไม่ต้องกรี๊ดอะ
ได้
เตรียมมานานแล้วว่
โอ้โห นี่บรรยากาศจะเป็นใจกับคู่รักไปไหม
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะเชียร์
คะ
ผมว่าไม้นี่แบบว่า super sweet นะคือหวานที่สุดแล้วนะ
โอ้
ผมเพิ่งรู้ว่าปุ๊กลุกเนี่ย sweet กว่าอีก
นี่ปุ๊กลุกสั่งฝนมาล่วงหน้าด้วยนะ
คืออย่างนี้ครับคนหนึ่ง
ผู้รู้ฝนทิพย์ไงครับ
ตอนนี้ผมเดานะถ้าผิดบอกนะปุ๊กลุกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมปุ๊กลุกให้จอดรถแล้วเดินมันกันมาไกลขนาดนี้นะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือปุ๊กลุกให้ฝนตก สองปุ๊กลุกจะเลือกกระท่อมร้างกลางป่า
จะบอกว่า
กลางทุ่งนาแล้วติดฝนอยู่นางเอกกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าฝนตก
อุ้ยสามพระเอกถอดเสื้อห่มให้
แล้วก่อกองไฟเล็กๆแล้วหนาวผ้าห่มไม่พอ
หนา
เอาใจคุณผู้ชมแบบแฟนละครมากเลย
ว
โอ้โหแบบว่าละครติดเรทเต็มที่พี่ตัวถึงกับดูไม่ไหวเลยพี่
อ่ะชอบอ่ะ
เอา
ตัวบอกอ้าวโหเกินไปแล้ว
คิมคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยสัญญาอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคิมต้องอยู่เคียงข้างมุกนะ
ได้อยู่แล้วสำหรับมุกอ่ะ
อย่าทิ้งไปไหนเล
โอเ
ย
โอ้ยแค่นี้ก็หวาน
ค
โอ้
แล้วอ่ะ
ตายแล้วอ๋อทนดูไม่ไหวแล้วเหมือนกับว่าในโลกนี้มีกันสองคนเท่านั้นเองอ่ะเข้าไปไหนอ่ะ
ไปไหนป่ะค่ะป่ะ โรแมนติกนะคะจริงๆมันแบบธรรมชาติ
จะพาเรามาตกปลาเหรอ โอ้ย
ว่าเป็นช่องๆนี้อะไรอ่ะปุ๊กลุก
รู้มาว่ามา
เฮ้ย โอ้
อะไร
ไม่ต้องบังคับด้วยเหรอ
ว้า <laughs>
โดนโอ้ยอะไรวะ